สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ ของใหม่แวนการ์ดมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ CP นะก็รอมา 2 เดือนเต็มๆนะครับกับ VBT 05-1 แล้วก็-2 นั่นเองนะครับเหมือนเดิม 2 กล่องนี้คุณพ่อต้องขอบคุณ คิดแอนด์ คิสนะครับที่ส่ง 2 กล่องนี้คุณพ่อ review ก่อนนั่นเองนะฮะ ของออกแล้ววันนี้นะครับในกรุงเทพและปริมณฑลอย่างช้าก็จะเป็นวันศุกร์นะแบบไกลๆหน่อยอย่าง ไกลกรุงเทพหน่อยก็จะ late ไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดละกันนะก็วันศุกร์ก็จะได้เล่นทุกคนนะครับซึ่ง2กล่องนี้เป็น อีก2ต้องบอกว่าเป็นชุดที่ของดีสุดๆนะฮะหลายๆคนรอคอยนะครับซึ่งคุณพ่อก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รอคอยนะเพราะว่าคุณพ่อก็ไม่ได้เก็บ CP เยอะนะครับมา กล่องแรกก่อนคิดหนึ่งมันจะเป็น รอยัล พาลาดิน กับนารุคามินะครับตามปกเลยแล้วก็เหมือนเดิมข้างหลังก็จะมีYouTube รีโมทไฟนะฮะเอามาแข่งไว้เล่นกันได้แล้วก็รายละเอียดการ์ดนะครับซึ่งกล่องนี้จะกล่องละ135 บาทนะครับก็ไปซื้อได้แล้ววันนี้นะฮะในกรุงเทพและปริมณฑลอย่างที่บอกนะถ้าไกลหน่อยก็อีกสักวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็ได้ลองเล่นได้เล่นกันทุกคนแล้วนะวันนี้ก็มาดูคุณพ่อ review ก่อนละกันว่า ของข้างในมีอะไรยังไงมั่งนะครับซึ่งเหมือนเดิมนะมันจะมีหน้ากล่องเป็นฟอยล์แล้วก็หลังกล่อง1ใบเป็นซองเป็นสุ่มหลังกล่อง1ใบเหมือนเดิม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับซื้อมาแล้วก็ต้องมี สติกเกอร์ seal นะฮะจะได้รู้ว่าเราเป็นของใหม่ขึ้นจะแกะเองคนเดียวนะไม่มีคนมาช่วยแกะนะฮะ เดี๋ยวคุณพ่อเอาหลังกล่องออกมาก่อนตามระเบียบนะครับ อ่ะ เหมือนกับ <laughs> บัดดี้เลยโดน spoil จากหลังการ์ดนะฮะก็เป็น G Zone แน่ๆนะฮะเป็นเกรด4ที่เอาไว้เล่นกับพรีเมียมแน่ๆแล้วก็ ถึงจะรู้ว่าเป็นเกรด4แล้วเราก็มาเก็บไว้ก่อนนะยังไม่เปิดนะฮะ อันนี้เป็นโฆษณาเหมือนเดิมมา ใบแรกก็จะเป็น ฟอยล์นะครับฟอยล์หน้ากล่องเป็นฟอยล์เส้นซึ่งกล่องนี้ค่อนข้างจะดีมากๆไม่ได้ค่อนข้างสีดีมากๆเลยเพราะว่ามันเป็น VR เขาให้ VR หน้ากล่องเท่ากับว่าคุณจะได้ VR ฟอยล์แน่ๆละ1ใบนะครับเป็น Eraser Gauntlet Buster Dragon นะครับสุดแกร่งของนารุคามินะเก่งแบบ เก่งเกินเก่งแบบเก่งมากจะบอกว่าคุณพ่ออวยนารุก็ได้นะเพราะว่ามันเก่งจริงๆคือเท่าที่เล่นเท่าที่เจอมาแบบมันเก่งมากๆแล้วคุณพ่อก็ไม่ได้เก็บ CP นารุก็เลยมารอ BT ของนารุเล่นทีเดียวนะได้เล่นทีเดียวแต่ว่าตอนนี้ก็โดน restrict ไปแล้วบ้างก็ยังเก่งเหมือนเดิมไม่ได้ลดความเก่งเลยนะครับเป็นเกรด3มี Accel ยืน 12,000 skill Continue ใน turn เราต่อช่อง rear guard แถวหน้าที่ว่างอยู่ของคู่แข่งตัวมันจะบวก 5,000 บวก1 cri มันเลยเป็น Accel Slayer ไงเพราะว่า Accel มันจะมีช่องแถวหน้าเพิ่มขึ้นมา1ช่อง2ช่อง3ช่องแล้วแต่นะมันก็จะบวก 5,000 กับ1 cri ต่อช่องว่างนั่นแหละ Accel ก็นับเป็นช่องแถวหน้านะฮะ อีก skill หนึ่ง Active Vanguard นะครับ counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ เอา rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่งไป bind เลย แล้วก็สามารถดึง rear guard จากแถวหลังขึ้นมาแถวหน้าด้วย ขึ้นมาแถวหน้าได้ จะกดดึงก็ได้หรือไม่ดึงก็ได้ ถ้าสมมติว่ามือคุณอยากจะพังเกมเขาอะอยากจะพังแบบแถวหลังเขามีตัว sup ที่ดีมากๆ คุณอยากจะพังบอร์ดเขาเลย คุณก็ พังแถวหน้าไปแล้วปุ๊บดึงแถวหลังมาหน้า แล้วก็อาจจะกด skill ของ van รอบนึงก็ได้เพราะไม่ติดมัน turn ก็อาจจะ blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง เอาไปบายอีกทีหนึ่งหรือจะให้ skill rear อาจจะดึงมาสักตัวนึงอย่างเงี้ยอ่ะก็เอา rear มาช่วยยิงช่วยบายหรือช่วยตีเฉยๆก็ได้เพราะว่า skill เป็น skill continue มันสามารถจะใช้ได้ตลอดเวลาที่ อยู่ใน turn เรา มันบอกใน continue ใน turn เราก็คือ ถ้า ตอนแรกคู่แข่งมี rear แถวหน้าปุ๊บอ่ะคุณเอา rear เราไปตี rear เขาเมื่อไหร่ปุ๊บอ่ะไอ้นี่เห็นว่าช่องว่างเมื่อช่องว่างก็ skill เกิดเลยนั่นเองนะครับ สุดแกร่งนะฮะ อีกใบหนึ่งคุณพ่อทำ deck profile ไปแล้วนะของ Royal Gancelot นะ อาจจะไม่ได้ทำอีกนะครับ ก็จะเป็น แกนสล็อตนะฮะอัศวินผู้เดียวแกนสล็อตเป็น VR นะ แต่ว่านี้ไม่ใช่ฟอยล์นะ เขาจะให้ฟอยล์มาแค่กันเลตบัสเตอร์ใบเดียวนะ เป็นฟอยล์เส้น แกนสล็อตแน่นอนนะครับว่าหลายๆ คนรอเล่นแกนสล็อตสุดๆนะ เพราะว่ามันสามารถเสกให้บัตเตอร์เบดเป็นแวนการ์ดได้นั่นเอง เป็นเกรด3มี force ยิง 13,000 นะครับ skill continue ในช่องแวนการ์ด บัตเตอร์เบดของเราทุกใบในช่อง van และช่อง rear จะบวก 10,000 ทั้ง turn เราและ turn ฝั่งตรงข้าม ถ้ามันไม่ได้เขียนว่าใน turn คุณ แสดงว่า turn ฝั่งตรงข้ามก็บวกหมื่นบัตเตอร์เบดจะยืน 20,000 ใน turn ฝั่งตรงข้ามนะครับ อีก skill หนึ่งนะฮะ continue ช่อง vanguard ใน turn เรา ถ้า vanguard เราเป็นถ้าแวนการ์ดคู่แข่งเป็นเกียรติ3หรือสูงกว่า บัต circle แถวหน้าที่มีบัสเตอร์เบดอยู่ จะกลายเป็นช่อง van นะครับ ก็ สุดแกร่งอีกตัวหนึ่งนะฮะสามารถ ถ้าที่คุณพ่อเล่นนะมันทำให้มือของรอยัลนะเยอะมากๆ เพราะว่ากันสล็อตมันช่วยปั๊มมือจากตัวที่มันตีสอง drive แล้วก็บัตเตอร์เบดก็ตีอีก drive หนึ่งหรือถ้าคุณ ไม่ได้เจอนะอย่างนารุหรือไม่ได้เจออย่างแคนแบบที่มันพังบอร์ดเราได้เลยเร็วๆเราก็สามารถลงบัตเตอร์เบดซ้ายขวาแล้วก็ตีซ้ายตีขวาได้อีกนะ สามารถเล่นเป็น force 2ได้ด้วยเก่งเก่งมากๆ ไบลอสไบลอสตัวนี้เป็นสำหรับคนที่ไม่มีของเก่าแบบไม่ได้อยากจะใส่ แกนสล็อตกับ อันเฟดอะไรพวกนี้นะไบลอสก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับ มันจะ buff พลังตาม rear ที่ลงนะ แล้วก็ ถ้า damage มากกว่าคู่แข่ง soul blast soul blast ทิ้งมือ1จั่ว2นั่นแหละ อันนี้เป็น common มั้งเออ common blast 1 soul 3จั่วตาม rear ตัวตามช่อง rear ที่ไม่มี unit อยู่ แล้วก็ call อ๋อจั่ว call ไม่มี force นะครับ ตัวนี้เป็นหัว rare นะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามัน ใช้ blast เยอะแยะไอโซ cost เยอะเกินนะ soul blast เกรด3สองใบนะฮะ สามารถ call blast บนมือกี่ใบก็ได้ลงช่อง rear เหล่านั้นบวกหมื่นถ้ามี rear เกรด3มึงมากกว่า ถ้าจะ call ต้อง call สองใบนะก็ มันเป็น deck สามารถจัด deck เฉพาะให้มันได้แหละ ก็เพราะว่า ปั๊มปั๊มปั๊มไปอาจจะ จริงๆมันเก่งในพรีเมียมนะคุณพ่อคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยเพราะว่าคุณสามารถไปปั๊มเกรด3ด้วย skill ของไอ ตัวเรียกปั๊มบัตไออันเฟดอะ แล้วก็เอานี่มาลงทับอันเฟดแล้วก็ call เก่ง กอร์ดอนตัว sup บัตเตอร์เบดนะครับก็ใครๆก็ถ้าจะเล่น deck บัตเตอร์เบดก็ต้องใส่กอร์ดอนในตอนนี้นะก็ buff พลังให้บัตเตอร์เบด5,000ถ้ามันต่อตูดบัตเตอร์เบด boost ได้ ลุงตอนนี้คุณพ่อคิดว่ายังไม่ต้องใช้หรอก เมื่อ unit อื่นโจมตีสามารถให้ตัวนั้นบวก 5,000 ถ้าตัวนั้นบวก 5,000 ถ้าบวกที่บวก 5,000 เป็นเกรด3หรือสูงกว่า blast 1 retire มันบวกคีนะก็เก็บไว้แน่นๆเอาไว้เล่นอนาคตได้นะฮะ อันนี้เป็นวานิลายืน 12,000 ไม่มี shield นะของรอยัล ตัวนี้ก็เก็บไว้ในอนาคตนะครับเห็นใครก็บอกว่าอนาคตได้ใช้นะ เมื่อจบ turn เราถ้ามี unit 5ใบหรือมากกว่า counter blast 1เอามันยัด soul จั่ว2ตอนนี้ก็ได้ใช้แล้วจริงๆบางคนอาจจะติดไว้สัก2ใบก็ได้ มาโลมาลาโมลัส มี5ใบ blast 1ตัวมันบวก 10,000อันนี้ใช้ยากเพราะว่า blast มันไม่ค่อยเหลือนะ เมื่อลงสนาม ถ้ามีแถวหน้า3ใบ soul charge 1เมื่อลงสนามถ้ามี5ตัวบวก 5,000 ก็ ตัวนี้ก็โอเคนะคุณพ่อคิดว่าตัวนี้เอาไปเล่นกับ โซเซฟได้เดี๋ยวจะลองไปจัดกับโซเซฟดูถ้ามัน work จะเอามาอัปเดตให้ดูนะฮะเพราะว่ามันชาร์จฟรีไง แล้วก็ได้ buff พลังด้วยมันจะยิ่งดีไปใหญ่PG ใหม่ของ รอยัล นะครับจะเป็น PG ลงช่อง van จั่วทิ้งนะ เป็น PG ที่คุณพ่อใช้เยอะมากๆในตอนนี้นะหลายๆ deck คุณพ่อเปลี่ยนมาใช้ PG เกรด1นะในหลายๆ deck เลยนะเพราะว่า เล่นแล้วมันโอเคมากๆเลยแบบตอนแรกคิดว่าไม่ได้ใช้ไงแบบพอได้ใช้จริงๆแล้วเริ่มติดใจนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว sup บัตเตอร์เบดนะตัวช่วยหงาย dam นะฮะเมื่อบัตเตอร์เบดลงสนาม soul charge 1ถ้าไม่มี dam หงายเลยได้หงาย1 dam ทรินทัสก็เป็นตัวที่เล่นกับบัตเตอร์เบดเหมือนกันลงสนามถ้า vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast 1หาบัตเตอร์เบดขึ้นมือ อันนี้เมื่อเห็น PG คู่แข่งลงช่อง guardian นะครับแล้ว vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่า blast 1จั่ว นกวานิลาใช่ไหมแต่ว่า intercept ได้ เป็นนก intercept เกรด1 intercept ไม่ใช่นก intercept เกรด1 intercept ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น common อีกตัวหนึ่งไม่เคยเห็นหน้า เมื่อมันโจมตีหรือ boost ถ้า vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่า soul blast 1บวก10,000ว้าว ไม่น่าเกลียดนะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะเปลี่ยนตัวเริ่มมาเป็นบาร์กันนะฮะบาร์กันอันนี้ จริงๆบาร์กันเก่าก็โดนปลด restrict แล้วแต่ว่าจะเป็นบาร์กันนี้ก็ได้เพราะว่าบาร์กันนี้มัน ถึงแม้อันนั้นจะไม่โดนปลด restrict ก็ตามมันเป็นคนละรหัสนะครับให้ดูที่รหัสเอานะ เนี่ยมันเป็น vbt05 048th นะครับมันไม่ใช่รหัสเก่านะเพราะฉะนั้นต่อให้ตัวเก่ามันชื่อเดิมชื่อเดียวกันโดน restrict ไปแต่ว่ารหัสคนละรหัสก็ใส่ได้เหมือนเดิมไม่ได้โดน restrict ไม่ได้โดน restrict ที่ชื่อให้ดูที่รหัสนะครับมันต้องดูรหัสด้วยนะแบบบางใบโดนแต่ว่ารหัสคนละรหัส ไม่ใช่สิต้องบอกว่า ภาค V ภาค V โดภาค G โดน แต่ภาค V ไม่โดน เออ ก็ได้อย่างนี้เข้าใจง่ายกว่านะ คลิเอลอาคลิเอโพนาแล้วก็คลิใบที่ 3 ของรอยัลนะครับ เป็นริว หลายๆคนคงรออยู่นะฮะ มาเกา แล้วก็ฮิวทิกเกอร์ โอเครอยัลก็จะมีเท่านี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนารุคามิและ อันนี้เป็นหัว rare นะแลนช็อกเกอร์ดากอน blast 1 soul 1เลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบ bind ถ้า bind ชี้สองตัว unit สองตัวในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นั้น อ๋อ ถ้า bind ซ้ายขวา เราก็ชี้ซ้ายขวาของเราบวกตัวละ5,000แต่ว่า skill เกิดในช่อง van นะ ถ้า skill เกิดในช่อง rear ด้วย จะแจ่มแมวมากนะฮะ Thunder Break Dragon ใบนี้ก็ใบนี้ ใบนี้ก็ใบนี้ ใบนี้ก็ดีมากๆนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถตีกวาดก็ ถ้าคุณชอบเล่นไอ Dragonic อะไรนะ Dragonic ที่มันตีกวาดได้ Dragonic Crimson ไม่ใช่ ช่างมันเถอะเออ ตัวเก่าที่มันตีกวาดได้ ตัวนี้มันจะดีกว่านะ ใส่ตัวนี้แทนได้เลยนะครับ เมื่อ vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า ถ้าตัวนี้จะโจมตีมันจะตีแถวหน้าทั้งหมดนะ ไม่ต้องเสีย blast ด้วย แล้วก็อีก skill หนึ่งในช่อง van กับช่อง rear นะครับ active once per turn blast 1คู่แข่งย้าย rear guard แถวหลังมาแถวหน้านะฮะ สามารถลากจากแนวทะแยงได้ สามารถลากจากตูด van น่ะไปข้างได้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคุณพ่อคิดว่ามันจะดีมากๆกับ deck ถ้าคุณไม่อยากเล่นเป็นกันเล็ดอยากจะลองจัด deck แปลกๆดู ก็ไปใส่คู่กับสว่านได้ เอาไอ้นี่มายืนข้างแล้วก็ลากจากหลังมาหน้าได้ แต่ว่าถ้ามันยืนข้างมันจะตีกวาดไม่ได้นะ ก็จะเป็นแบบเหมือนกับเล่นกับสว่านนะเหมือนกับใส่สว่านกับDragonic อะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้วเออตัวนี้เป็น common ธนูนะฮะ Blood Arrow Dragon ใน turn เราถ้าอยู่ในช่อง rear ในช่อง Accel บวก5,000แล้วก็เมื่อมันโจมตีความสามารถ auto คู่แข่งไปทำงานเฮ้ยจริง ๆ ตัวนี้มันสามารถติดไว้ได้ใบหนึ่งนะ แบบติดไว้สักในพรีเมียมก็ได้ คุณพ่อคิดว่าตัวเนี้ยติดไว้ในพรีเมียมไม่น่าเกลียด เพราะว่าถ้ามันอยู่ในช่อง Accel ใช่ไหม Accel 2 ก็ตามมันจะบวก 5,000 แล้วก็ Accel บวกอีก 5,000 เป็น11,000ก็จะตีอยู่ 2-2 แล้วถ้าคุณไปเล่นกับพรีเมียมอย่างเงี้ย ไปใช้ไอ้พวก Vanquisher ร่างที่บวกพลังได้ หรือร่างที่มันหรือว่าเราไปสามารถไปปั๊มพลังให้ตัวนี้ได้ และตัวนี้ตีปุ๊บ skill auto ไม่ทำงานเขาใช้ PG ไม่ได้ G guard ก็ใช้ skill auto ไม่ได้ ใช้ G guard ได้แค่ continue ที่เป็น skill con ถ้าเป็น G guard auto ก็ guard แค่15,000 PG ใช้ไม่ได้เลย เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยปิดเกมได้พ่อคิดว่าตัวนี้กับพรีเมียมโอเคนะ แต่ว่า standard คุณพ่อคิดว่าน่าจะยังเหนื่อยอยู่ คนเก่งนะฮะ โอโจ โคตรเก่ง เก่งเกิน เก่งเหลือเกินแต่ละตัวนะฮะ skill van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งเลือกแถวหน้าตั้งหนึ่งแถว retire อ่ะเอาแถวหน้าไปบายคว่ำไม่ใช่บายคว่ำเอาแถวหน้าไปบาย และเราสามารถลากตัวในแถวหลังมาแถวหน้าได้ ก็เป็นตัวที่พังบอร์ด ช่วยพังบอร์ดนั่นเอง อีก skill หนึ่งนะครับ auto rear guard once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่ van เราโจมตี ถ้าคู่แข่งไม่มี rear แถวหน้าเลย blast หนึ่งลุกตัวมันนะก็เก่งทั้งพรีเมียมทั้ง standard นะครับ เป็นตัวใช้ยาวๆ sup ยาวๆของกอนเลตนะ อีกตัวหนึ่งอ่ะไม่ใช่ยาวของกอนเลต sup ยาวๆของนารุเลยนะฮะ อันนี้เป็นตัว sup ของกอนเลตนะครับ ซุยตัน auto rear guard เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก bind ใน turn เรา และ unit นี้และกาเลตบัสเตอร์ในช่อง van และช่อง rear จะบวก 5,000 ต่อครั้งต่อใบ ถ้า Accel มี rear guard แถวหน้าสัก3ใบ ตัวมันกับกาเลตบัสเตอร์ที่อยู่ในช่อง van หรือช่อง rear จะบวกตัวละ15,000คือแรงโคตร อีก skill auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี้โจมตีนะฮะ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard แถวหน้า เอามันยัด soul จั่ว เก่งแบบเก่งไม่รู้จะเก่งยังไงแล้วอะTurning Bash Dragon เมื่ออยู่นี้โจมตี ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า soul blast หนึ่งเลือกแถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบไปบายนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คุณพ่อคิดว่าดีมากๆ สามารถใส่แล้วแต่คุณชอบเลย คุณจะไปใส่แทนเดซไซเลยก็ได้ อยู่ที่ว่าคุณจะใส่เดซไซหรือใส่ตัวนี้ มันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันคือเดซไซมันจะลงมาและยิงได้เลย แล้วก็ตีถ้าคู่แข่งไม่มีช่องแถวหน้าช่องตรงกับมัน ไม่มี unit อยู่ บวกพลังด้วย แต่ตัวเนี้ยมันสามารถใช้ทุกครั้งที่ตี มันตี van ปุ๊บ มันตี van ใช่ไหมไม่โจมตีอะไรก็ได้ด้วย เมื่อมันโจมตีแล้วคู่แข่งเป็นขอ แต่ว่ามันช้าตรงที่ต้องขอคู่แข่งเป็นเกรด3มันไม่สามารถเล่นต้นเกมได้ก็คู่แข่งเป็นเกรด3มันตีปุ๊บยิงแถวหน้าไปบายเลย และมันใช้ได้ทุกมันตีทีนึงก็ใช้ครั้งหนึ่ง soul blast ยิง soul blast ยิงไปได้ครั้งหนึ่งถ้ามันลุกได้หรือขึ้น turn ใหม่มามันตี soul blast ได้ก็ลุกก็ยิงอีกทีหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ คุณพ่ออาจจะลองใส่ ลองเล่นดูก่อนว่าจะใส่ตัวไหนดีนะ นี้เป็น common นะ Dragon Knight ซูมาอิลเมื่อลงสนาม bind rear guard ของเราหนึ่งใบ แล้วก็ continue นะฮะ rear guard ใน turn เราจะมันบวก10,000 <laughs> bind ตัวเองDesert Gunner ลุกดูลัน เมื่อทิ้งการ์ดจากมือด้วยค่า cost หรือความสามารถของ vanguard เรา ถ้ามันอยู่แถวหน้า soul blast สองจั่ว มันก็ดีนะแต่ว่าที่กับสองมันแน่นมากอะ อันนี้เป็นเกรด2อ๋อ2คีนะ มีคีดั้งเดิมเป็น2นะครับ รู้สึกว่า Accel น่าจะมีการพวกนี้เยอะขึ้นนะ Dragon Dancer ไลๆเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard หรือ boost vanguard นะครับ ดู top deck 7ใบ เอา Thunder Break 1ใบขึ้นมือ แล้วก็เอาการ์ดจากมือ ที่ ถ้านำ อ๋อถ้าเอา Thunder Break ขึ้นมือได้เอามันยัด soul ก็เพิ่ม soul เพิ่ม Thunder Break เป็นตัวซับกับ Thunder Break อย่างเดียวเลยนะ Cat Fight Caster เมื่อลงสนามทิ้งมือหนึ่งเลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบไปบาย ตัวมันบวก5,000ตอนนี้ไอตัวเนี้ย สมัยก่อนมันสามารถไปซับกับ ฟีนิกได้ แต่ว่าตอนนี้นกมันโดน restrict ไปแล้วไงทำให้ การที่เอาไอตัวเนี้ยมาเล่นกับมาใส่ deck ตอนนี้มันยาก สมัยก่อนถ้าเล่นกับฟีนิกซ์มันสามารถลงตัวนี้มาแล้วเอาฟีนิกซ์ไปทิ้งแล้วบายแล้วก็ชุบฟีนิกซ์มาถ้าเกิดว่ามัน call ฟรี ถ้าเกิดว่ามันยิงฟรี call ฟรีหนึ่งตัวไง คือ มันกำไรเกินไป ตัวนี้ตอนนี้เลยใช้ยากมากๆแล้วนะ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่แล้วนะ มาใส่คนนี้แทนนะครับโคตรเก่งนะครับ Desert Gunner ไกบัน rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard เราโจมตี เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ จนจบ turn ตัวนั้นจะบวก3,000แล้วก็ในการต่อสู้ที่ unit นั้น unit ที่เลือกอะโจมตีจะไม่สามารถปา PG มาได้ ก็แน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่จะไปชี้ใครก็ เป้าหมายหลักของเราก็จะเป็นซุยตันนะ เพราะว่าซุยตันมันตีแรงมากๆ และข้าม PG คือ มือไม่แตกก็ตายแล้วถ้ามันแบก trigger ได้แล้ว คือคุณรู้อยู่แล้วว่าไอเนี่ยมันอยู่ในสนามอะคุณแล้วคุณได้ cri อย่างเงี้ย คุณก็ให้ซุยตันถ้าเขากัด PG van คุณก็ให้ซุยตันแบกไปแล้วก็เอาตัวเนี้ย ชี้ให้ซุยตันอีก3,000แล้วก็ให้ห้าม PG คือ ซุยตันมันตีอยู่เท่าไหร่อ่ะ สมมติยิงไปสามตัว24 24 27 27ได้ trigger อีกลูกหนึ่ง37โอ้ ขอ25เด้อแล้วอยู่บน Accel อีก42ขอ30,000 up แบบโอ้ยแรงมาก อันนี้เป็น PG เข้าช่อง van จั่วทิ้งนะครับ มีทุก clan นะ เกรด1วานิลาใหม่ ไม่มี shield ยืน9,000ตัวนี้ก็ดีนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลาย ๆ คนรอใช้นะครับโบแคปเจอร์ดากอนเป็นหัว common นะ auto rear guard เมื่อลงสนาม คู่แข่งเลือก rear guard แถวหลังหนึ่งใบ เคลื่อนย้ายไปยังแถวหน้าที่ไม่มี unit อยู่นะฮะ ก็ ทะแยงได้ เพราะว่ามันให้เลือก แต่ว่าถ้าคู่แข่งมี rear guard แถวหลังสองใบ คู่แข่งก็จะเลือกไอ้ตัวที่ไม่ได้อยู่ตูด van ขึ้นไปก็ได้ เพราะว่ามันให้คู่แข่งเลือกก็ Thunder Break ถ้าจะเล่นดึงจากหลังมาหน้า Thunder Break จะดีที่สุดเหมือนเดิม แต่ว่า เพราะว่ามันสามารถลากทะแยงได้ ไอ้นี่มันลากทะแยงได้ก็จริง แต่ว่า คู่แข่งเลือก คู่แข่งอาจจะเรียงแถวหลัง3ตัวเลย เต็มเต็มจุกๆ จะลากอ่ะลากก็ลากไป เพราะว่าเป็น skill เมื่อลงนะฮะ ใช้ได้ครั้งเดียว ก็ดีไหมมันก็โอเคแหละ แต่ว่าก็ได้อย่างเสียอย่าง จินแห่ง ร้อยท้องร้อยสายฟ้าเท่ชื่อเท่เกิน Continue rear guard ใน turn เราถ้า Damage Zone คู่แข่งมี 4 หรือมากกว่าบวก10,000 <laughs> ตัวเริ่มใหม่นะครับ บาลิกดาโกคิด แล้วก็มีคลิแบบที่ 3 ของนารุคามินะฮะ draw ใบเดิม แล้วก็ front แบบที่ 3 นะครับ ก็ตอนนี้ทุก clan ในชุดเนี้ยจริงๆ ต้องบอกว่าตั้งแต่ CP5 แต่ว่าของไทยจะออกเป็น BT ก่อน B EB ก่อน BT เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ใน EB 78 แล้วก็มาเนี้ยแล้วก็ไปอนาคตจะมีคลิกับ front แบบที่ 3 ของทุก clan มา แล้วก็จะมี PG ที่เป็นลงช่อง van จั่วทิ้งทุก clan มานะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะเพิ่มอยากจะใส่ 12 คลิ 12 front ก็ได้แล้วนะฮะ แล้วก็ฮิว แล้วก็ให้ Imaginary Gift 2 มานะครับ อย่างละแบบ มา เรามาดูหลังกล่องกันดีกว่าคุณพ่อได้อะไรนะ เป็น G guard เอ้ยไม่ใช่เป็น G guard เป็น G Zone แน่ ๆ อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นอะไร G guard G guard นารุโอเค อันนี้เขาโน้ตมาให้ในรายละเอียดนะครับว่า G guard นารุอ่ะคุณพ่อแนะนำว่าถ้าคนเล่นพรีเมียมแบบจริง ๆ จัง ๆ นะ คุณพ่อแนะนำให้หาสักติดไว้แทนของเก่า เพราะว่าอันนี้จะเป็นใบที่เขาแก้ Error Text แล้วนะครับ คุณพ่อลืมอยู่ของเก่าขึ้นมานะ อันนี้มันบอกว่า skill ที่แก้คือเมื่อ unit นี้ถูก retire จากช่อง guardian ต่อ การ์ดใน bind zone คู่แข่งทุกๆ4ใบ เลือกเรียก retire rear guard แถวหน้าคู่แข่ง ที่อยู่ในสภาพ rest หนึ่งใบ skill เก่ามันบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ มันเปลี่ยนเป็นเมื่อถูก retire จากช่อง guardian หมายความว่าไง หมายความว่าสมมติว่าตีเสร็จเอามันไป guard ครับ guardian จบการต่อตีเสร็จปุ๊บ retire มันจะ retire จาก guardian มาช่อง G zone ก่อน แล้วก็ skill ไม่ถูก retire มันจะเกิด ถ้าสมมติว่าคู่แข่ง มี bind zone อยู่ 4 ใบอย่างนี้ เราก็จะเลือกยิงที่นอนอยู่ 1 ตัวครับ ถ้ามี 8 ใบอย่างนี้ เราก็จะเลือกยิงได้ 2 ตัวที่นอนอยู่ แต่ถ้าเป็นเทคเก่าของมัน มันจะบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ เมื่อจบการต่อสู้ปุ๊บ ไอ้นี่ยังไม่ไอ จบการต่อสู้ rear guard rear guard Retire จบการต่อสู้ใช่ไหมมันยังไม่เกิด skill นะ เพราะว่ามันต้องจบการต่อสู้ก่อน เทคเก่านะ เทคเก่า เมื่อกี้เทคใหม่ผมอธิบายไปแล้วนะ เทคเก่าคือ การ์ดครับ retire การ์ดครับ จบการต่อสู้ คู่แข่งเป็นฝ่ายที่ตี เพราะฉะนั้นคู่แข่งจะได้เริ่ม skill ก่อน จบการต่อสู้อาจจะมี skill ลุกครับ ลุกลุกแล้วลุกเพื่อนด้วยครับ อ้าว ไม่มี unit นอนแล้ว เพราะว่า คู่แข่งจะเกิด skill ก่อนของเรา ไอ้นี่กับ G Zone เงียบเลย แต่ถ้าเป็นของเทคใหม่หรือเทคที่ถูกต้อง มันจะเป็นอย่างเมื่อกี้แหละ ลงไปปุ๊บ retire ก่อน retire ก่อนปุ๊บ ยิงก่อน แล้วคู่แข่งค่อยเกิด skill เมื่อจบการต่อสู้ นั่นเองนะครับ ก็มันจะอยู่ในช่วง timing ของเวลานะ ซึ่งนอกจากจีกาแล้วจะมีอะไรอีก ก็ต้องขอบคุณคิดแอนคิดเหมือนกันนะครับ ที่ส่ง หลังกล่องมาให้ดูด้วยนะว่าชุดนี้นอกจากจีกาแล้วจะมีอะไรอยู่ในหลังกล่องอีกนะ ก็จะเป็น นี่ Gauntlet Buster นะครับ รหัสมันจะเป็น SVR เหมือนเดิม แต่ว่าไม่มีปั๊มนะ ซึ่งทั้งจีการ์ดทั้ง Gauntlet ทั้งไอ้การ์ดหลังกล่องทุกใบเนี่ยมันเป็นฟอยล์เส้นนะครับ เป็นฟอยล์เรียบนะ แล้วก็เป็นฟอยล์เส้น ซึ่ง Gauntlet มันก็เป็นฟอยล์เส้นนะ แต่ว่า ในกล้องมองไม่เห็น <laughs> อันนี้เห็นชัดกว่า อันนี้เป็นถ้าดูข้างนอกอันนี้จะเห็นนะว่าเป็นฟอยล์เส้นเลย แต่ว่า มองไม่เห็นในกล้อง แกนสล็อตเห็นไหมเป็นฟอยล์เส้นนะ ไม่ได้เป็น SVR แต่ว่าไม่ได้เป็นปั๊มทองนะ ก็จะมี Gauntlet Buster มีแกนสล็อต มี Buster Blade นะครับ ลาย XVR นะ ใช่ไหม ใช่ XVR แต่ไม่ปั๊มทองนะ แล้วก็เป็นฟอยล์เส้นนะครับ ไม่ได้นูนนะ ไม่ได้เป็น spot นูนนะครับ แต่อันเนี้ยสวยจริงชอบมาก แล้วก็มีนารุที่เมื่อกี้ให้ดูแล้วนะครับ มี Buster Javelin ลาลูสเอาไว้เล่นกับพรีเมียมอันเฟดนะฮะ แล้วก็ทาน่าก็เอามาเล่นกับพรีเมียมอันเฟดเหมือนกัน ก็จะเป็นฟอยล์เส้นทั้งหมดเป็น full art นะครับ ก็ไอทาน่าก็เอาไปเล่นกับไอตัวเกรด3นั่นที่บอกอะที่ลงช่อง van แล้วขอมือ2ใบได้ เพราะว่าทาน่ามันสามารถปั๊มเกรด3ใน soul ได้ไง ก็ ไปลองซื้อมาจัดนะครับ คุณพ่อมีจัด deck ไปบ้างแล้ว ก็ อาจจะเหลือ ที่รีบด่วนๆเลยก็น่าจะมีนารุกับ ของที่ยังไม่ได้จัดน่าจะรัดคิวมาให้ก่อนใน อาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าขอไปลองเล่นดูก่อนเสาร์อาทิตย์นะยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเหมือนเดิม เราจะมีอีกคลิปหนึ่งต่อทันทีนะครับ ก็ห่างกัน15นาทีนะ ก็ไปดูกันต่อได้นะครับ กับขีด2วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ไปต่อดูขีด2ต่อ สวัสดีครับ